สวัสดีครับ จากร้าน A Motorbike 8ริ้วนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอ Honda Click 125i กันนะครับ ตอนนี้เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เอาไว้นะครับ เพื่อตรวจเช็คระบบไฟรอบๆคัน และก็ความพร้อมในการใช้งานกันนะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ มีระบบ idling Stop จอดดับนะครับ แล้วก็ล้อแม็ก Combine Brake นะครับ ตอนนี้เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ ไฟท้ายติดปกตินะครับ หมายเลขทะเบียนคันนี้ 1กไก่งงู749ฉะเชิงเทรานะครับ ชุดสีก็จะเป็นชุดสีแดงนะครับ แดงดำดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ Combine Brake นี่นะครับ ด้านหน้าไฟติดปกตินะครับ ขณะสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ FI กับ idling Stop นะครับ อันนี้ปุ่มจอดดับ idling Stop นะครับ ตอนนี้เราเปิดไว้อยู่นะครับ ตัว A ทำงานอยู่นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ 32,000 นิดๆนะครับ เริ่มจากทดสอบระบบไฟรอบคันกันดีกว่านะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ แต่ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ปิดไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ เครื่องยนต์กำลังทำงานนะครับ รอบเดินเบาเดินนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงตอนบิดคันเร่งกันนิดนึงนะครับ เร่งดีนะครับ ไม่มีควันปลายท่อแน่นอน พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ เดินเบาดีเร่งดี สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน A Motorbike 8 ริ้วของเรานะครับ ให้บริการถึงเวลา 4 ทุ่มของทุกวันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0812455503 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ 0882148451 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ